สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ สิบสอง แล้วครับ เรื่องเทคนิคอัลกอริทึมแบบ Dynamic Algorithm Programming ที่เรียกว่า DAG ครับ DAG มาดูกันดีกว่าครับ ครับเนื้อหาก็มีครับ Introduction แล้วก็ Knapsack Problem with DAG มาดูกันที่นะครับ หลักการก็คือเราไม่ทราบว่ากรณีไหนคือกรณีที่ดีที่สุดนะ เราไม่รู้คำตอบว่าจริงๆ จะต้องตอบว่าอะไรครับ เราก็เลย ต้องเดานะ โดยเราจะต้องเดาหรือสุ่มไปในทุกๆ กรณีที่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ แล้วเลือกเอาเฉพาะกรณีที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะมาดูครับ นะครับ ปกติแล้วจะใช้แก้ปัญหาเชิงนะครับ optimization ครับ ลักษณะ การทำงานของ DAG จะนะครับ divide and conquer จะใช้ในกรณีที่ การคำนวณของปัญหาย่อยครับ sub problem ครับ ไม่ขึ้นต่อกัน เรียกลักษณะการทำงานอย่างนี้ว่า top down approach คือการ ซอยย่อยปัญหาต่างๆ ครับ ออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ แล้วจัดการแก้ปัญหาจากปัญหาเล็กๆก่อน แล้วค่อยรวมกันไปเพื่อ หาคำตอบโดยรวมครับครับ นะครับ แต่ DAG จะใช้ในกรณีที่ การคำนวณของปัญหาย่อยครับ sub problem ขึ้นต่อกันครับ แต่เมื่อกี้ขึ้นต่างกัน แต่อันนี้ขึ้นต่อกัน ซึ่งมีลักษณะการทำงานในเชิง bottom up approach โดยจะเริ่มจากปัญหาขนาดเล็กก่อนครับ แล้วค่อย รวมกันจนได้ปัญหาหลัก นะครับ มาดูกันที่ knapsack problem with DAG ครับ นะครับ จะต้องทำการเก็บคำตอบของแต่ละรอบการทำงานเอาไว้ครับเพื่อเปรียบเทียบหาคำตอบที่ดีที่สุดครับ ดังนั้นเราจะดูทุกกรณีที่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับ ลองดูครับ ทุกกรณีที่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับ นี่ก็เป็นตารางครับ ตารางนะครับ ค่านี่น้ำหนักครับ ดูครับ นะครับ วิเคราะห์ตั้งแต่น้ำหนักนะครับ จนถึงค่านะครับ ไปค่าน้ำหนักที่ไปเรื่อยๆครับ ครับ ตารางนี้จะเก็บข้อมูลของกรณีต่างๆ ทุกกรณีครับ เพื่อหาข้อมูลที่มากที่สุดครับ ข้อมูลที่มีค่าที่มากที่สุดครับ อันนี้ก็เป็น n ครับ วิเคราะห์ของทีละชิ้นครับ เนี่ยครับ v ครับ มูลค่า ส่วน w ก็น้ำหนักครับ เรามาดูครับ นะครับ processing ครับ เรามาดูครับ n เท่ากับศูนย์ w เท่ากับหนึ่งครับ เนี่ยครับ ใส่ w ศูนย์ลงไปครับ นะครับ w ศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งนะครับ w ศูนย์นี่คือเท่ากับหนึ่งครับ เพราะนะครับ wj เท่ากับ w ศูนย์พอดีครับ เนี่ยคือใส่ไปนะครับหนึ่งครับ ดูกันต่อครับ ครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ครับ ใส่ ดับเบิลยู ศูนย์ ลงไปได้อันเดียวครับ เพราะตอนนี้วัตถุมีแค่อันเดียวให้ใส่ครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ จนถึง สิบเอ็ด ครับ จะเป็น หนึ่ง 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 ต่อไปครับเนี่ยครับ เมื่อ n เท่ากับหนึ่งนะครับ n เท่ากับหนึ่ง w เท่ากับหนึ่ง ใส่ w ศูนย์ ลงไปได้ครับ เพราะ wj เท่ากับ w ศูนย์ พอดีครับ แล้วต่อมาก็มาดูนี่ครับ เราจะเริ่มไปอีกหนึ่งขั้นตอนครับนะครับ n เท่ากับหนึ่ง w เท่ากับสองครับ w n ใส่ w ลงไปได้เพราะน้ำหนักพอดีและมูลค่ามากกว่า w ศูนย์ ด้วยครับ เนี่ยครับ ใส่ w หนึ่ง ไว้ได้ครับ เพราะน้ำหนักพอดีและมีมูลค่ามากกว่าศูนย์ครับ สอง ครับ ทำไปครับเนี่ยครับ n เท่ากับหนึ่ง w สาม ใส่ w ศูนย์ ลงไปได้ครับ และใส่ w หนึ่ง ลงไปได้ครับ เพราะน้ำหนักพอดีเลยครับ เนี่ยครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ ใส่ได้แค่สองอย่าง เพราะวัตถุมีแต่สองอย่างเท่านั้นครับ มูลค่าจึงเนี่ยได้เท่ากับเจ็ดเท่าเดิมครับ เนี่ยครับ ได้เท่ากับเจ็ดเท่าเดิม แล้วก็เนี่ยครับ เมื่อ n เท่ากับสอง w เท่ากับหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับ ใส่ไปครับ ใส่ได้แค่ w ศูนย์ พอน้ำหนักพอดีครับ นะครับ น้ำหนักพอดีครับ น้ำหนักพอดีครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่ได้แค่ ดับเบิลยู หนึ่ง เพราะน้ำหนักพอดีครับ เหมือนกันครับ เหมือนเมื่อกี้ นี่ครับ นะครับ ใส่ได้แค่ W ศูนย์ กับ ดับเบิลยู หนึ่ง เพราะน้ำหนักพอดีกระเป๋าเลยครับ นะครับ เหมือนเมื่อกี้นั้น นี่ก็เป็นนะครับ ใส่ ดับเบิลยู ศูนย์ ได้ครับ เพราะน้ำหนักห้าเท่าความจุของกระเป๋าตอนนี้เลยครับ ห้าเท่าครับ ใส่ลงไปได้ครับ สิบแปด ทำมา สิบเก้า นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ปั๊บ นะครับ ใส่ ดับเบิลยู ศูนย์ ได้ แถมใส่ ดับเบิลยู หนึ่ง ได้ครับ เพราะมีมูลค่ามากกว่า ดับเบิลยู ศูนย์ ครับ และความจุพอดีด้วยครับ เนี่ยครับ ความจุพอดี เนี่ยครับ ทำไปเรื่อยๆครับ จนออกมาเนี่ยครับ และทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนครบทุกช่องทำให้ได้ค่าดังตารางครับ นะครับ อันนี้ก็ออกมาครับ ค่าที่มากที่สุด สี่สิบ ครับ ได้ผลออกมาผลลัพธ์ออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า DAG จะคิดทุกๆกรณีที่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งข้อดีก็คือเราจะได้ค่าที่ถูกต้องที่สุดอย่างแน่นอนครับ แต่ข้อเสียก็คือกระบวนการในการค้นหาอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น หากมีข้อมูลที่มากขึ้นครับนะครับ ถ้ามีข้อมูลที่มากขึ้นเราก็ต้องต่อตารางไว้เรื่อยๆหา เพื่อหาค่าที่นี่ครับ ค่าที่มีมูลค่าที่มากขึ้นที่สุดครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดครับ ของการเมื่อกี้นะครับนะครับ นะครับทำไปเรื่อยๆครับ หาค่าที่ดีออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ตามนี้ครับ ผมครับครับ